สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคนครับ อัปเดตสถานการณ์หน้างาน สดๆครับพี่น้อง คนนะ แดดลมล้มตกแล้ว โอ้ <laughs> ว่ายังไงครับ เดซ่อนเฮาเป็นไง <laughs> โอ้ <coughs> เป็นได้แม่เป็นไง
สิเป็นหยัง
หาหยังเดี๋ยวนี้
ลมมากกับจับเต้นถึงตัว
ที่ลมอยู่ไสเดี๋ยวนี้มิดซีรีฮอดบ่เป็นตามีฝนมีหยังจังเม็ด
อย่ามาเว้า อย่ามามิดยิ่งยิ่งหอยได้สินดอก เพราะว่าเบื้องความ
<laughs>
เบื้องหลังเขาแน่ว่าเขาเมื่อยซ้ำไหน
ตี ฟังเว้นน่ะบ่
กลางเต้นนั่นจะมาล้มจะมาสังกะสี
เอ้า ตี
จะมาก่อเต้น
ตี
จะมาแลนหบเต้น
เอาเป็นหยังคือเป็นลมมาบ่นี่
ล่มศูนย์น้ำล่ม
ตี
อืมศูนย์ให้ล่มมันศูนย์ให้ลูก
ศูนย์บ่นี่ศูนย์แล้วบ่นี่
ศูนย์แล้วนี่
เอาศูนย์ก็เป็นตาฮักคือเก่าอยู่
อืม
<laughs> ได้ ฟังเว้นเป็นในสถานการณ์
บ่มีฝนเด้อล่ะ
อัปเดตเลยอัปเดตเลยนะอัปเดตให้
บ่มีฝนเด้อล่ะมีมีแต่ลม
บ่มีผลเนาะบ่แรงก็บ่มีเนาะ
โอ้ยจักนำหัวปอดมันล่ะ
<laughs>
อาบแล้วอาบอยู่วัด
จะ แล้วอาบตั้งเมื่อวานนี้
อาบแต่มื้อก่อน โอ้โอ้
<laughs> โอ้ย
ฟ้าร้อง
หมานบ่เหรอมื้อนี้เป็นไง คือได้ข่าวครับ
มันแม่มึงกูถือเจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสอง
โอ้ ตะไนเนาะ เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองพี่พี่น้องครับ ว้านน่ะ เป็นมานั่งฐานละอันนี้ไอ้ มันเป็นคลื่นอยู่มันเป็นคลื่นอยู่แต่ว่ามันผมเบิ่งแล้วบ่เป็นตาดอก
จ้าห้าแดกดัก
<laughs> นั่นว่าซั่นว่า
คือมาถือเลขอะตัวข่อยอีกแล้วเจ้าเกตหนึ่ง
เออ นั่น
แต่ข่อยก็ยังบ่ถือ
เอาข่อยก็ยังบ่ถือก
แต่ข่อยก็ยังบ่ถือ
ไปมาแต่วันสำเภา
คันข่อยถือบ่มาลำเฮาสแต็กเด้อล่ะ
ดู
ห้าแดกดัก
<laughs>
ให้รูปน้ำแน่
ใน
ให้รูปน้ำแน่พอกันใส่
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ
ให้แล้วน้ำหอมดี
ไปถ่ายน้ำยางฮอดดี
บ่ธรรมดา
เอาเจ้าก็รออยู่นี่แหละเจ้าก็สวย
เออ เอ๊ะ
อ่าหนึ่งสอง
เจ้าก็สวย
ฮอดดีเขารอบ่ต้องไปถ่ายเดี๋ยวติดถ่ายแล้วมันสวย
<laughs> แม่นเนาะตัว โอ้ย เอฟ ซี หาดักๆครับพี่น้องครับ
อ่าโทรศัพท์เจ้า ข้างข้างแล้ว
สุดยอดเลยอัปเดตตอนนี้สถานการณ์หน้าเวทีเขาเป็นยังไงครับนี่เลยครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ระบบฟืนระบบไฟใกล้สิแล้วแล้วนะครับแต่ในส่วนส่วนอื่น เสร็จสับเรียบร้อยแล้วบ่ตกดอกอ้ายบ่ตกดอก
แล้วแล้วจังหน่อยก็หอบเลย
ผมปักตะไคร้แล้วไหม
โอ้ยท่วม
ฮะ
ท่วม
ปักแล้วดิปักตะบางใดหันนี่ล่ะไปปักตะไคร้บางหันนี่ล่ะ
แต่ว่าในเมืองตกแห้งๆ
แม่นเมืองตกอยู่ตะวันบ่ตกอยู่นี่มันแม่แรงหลายคือหยังนี่เต็มหลังเวทีอยู่
แต่พอมันบ่ท่วมหูดังเนาะมื้อนั้นเนาะ
<laughs>
ท่วมมาหลายงานเลยล่ะ
ย้อนย้อนหลายแล้วดิ แห้งแห้งแห้ง
ย้อนหลายล่ะท่วมมาหลายงานล่ะ
โอ้ ตัวไหน สุดยอดเลยครับ เห็นขาตั้งกล้องไหมยังไงพี่น้องครับ ไม่ได้แบบยูทูบเบอร์นะครับ เตรียมทำคอนเทนต์แล้วพี่น้องครับ จวดอย่างเดียวห้องแรง สุดยอดเลยนะฮะ <laughs> อี เราต้องมาเบิ่งซุปตาพี่น้อง <laughs> ไปดึงแล้วแล้วสิตก <laughs> เฮ้ยจะมีเรื่องกันแล้ววันนี้ <laughs> โอ้นะ หาหน่วยกล้าเลยครับ เสี่ยงอย่างเดียวหน่วยกล้าตาย อันใดที่มันเสียเพิ่นก็ซ่อมนะครับ ปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ ซ้ำซากใกล้สิปิดวงแล้วนะครับแล้วก็สิเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ สุดยอดเลย ตอนนี้พี่น้องเขาก็เริ่มกำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับทางนอก นี่ เตรียมทำคอนเทนต์อยู่พี่น้องครับ ตอนนี้เราสิเข้าไปเบิ่ง ข้างหลังจะเข้าเนาะพี่น้องครับ หน้าเวทีแล้วเราเบิ่งแล้ว สนับสนุนโดยสมโอที ชีวิตโอเลย เราไปอัปเดตหลังเวทีกันนะครับ สวัสดีครับน้องฟิล์ม ไปไหน อ๋ออ๋ออันคือกันบ่ ถ่ายถ่ายคลิปคือกันบ่
ใส่คลิปเพื่อน
จะไปไหนกันจะไปไหนกัน
ไปหาแนว
จะไปไหนกัน
หาอะไรอีก
หาห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ซ้ายอยู่ขวา
หาอะไรอีก
ห้องน้ำเต็มค่ะ
แต่ว่าแนว แต่ว่าแนวกินน่ะบ่ค่อยบ่มีแหมเขาเจ้าบ่กล้าตั้งแหมเขาเจ้าเห็นมันมืด
แมน
แต่ว่าอัน
เอาอย่างเพราะได้ถ่ายคลิปไปซื่อนี่ล่ะเลาะไป
ห้องน้ำมีอยู่
ห้องน้ำ
สุดยอดเนาะ
แม่น
เรากลางที่ฝนตก
บ่เป็นหยังอ้ายปักตะไคร้แล้ววังแลงอะครึ้มแล้วก็ผ่าน
โอ้ยอย่าว่า
นะคือว่าจั่งซั้น
เพื่อไปยัง
มันสิบ่มันสิบ่เทมาช่วงตีหนึ่งอีกบ่คะ
บ่บ่บ่มีบ่มีรับประกันเลยมื้อแลง ห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนี้ครับ
แต่สมมุติว่าตกเดียว
อยู่อยู่อยู่นอกสังกะสีบ่คะ
ฮะ อยู่ข้างนอกครับ
เอาให้รับประกันดิ
อ้ายรับประกันบ่ตกแน่นอนครับ
ตกเดียว
บ่ตกครับ
อีกไปหาอะไรอีก
น้องๆปลาลูกคอก ไปหาแนวกินแล้ว ไหน เอาพี่น้องเข้าไปอัปเดตข้างหลังจักหน่อย อันนี้น้องที่เพิ่งมาแม่นบ่ครับนี่
ครับ
สวัสดีครับชื่อหยังครับน้องชื่อหยัง
ชื่อเด่นครับ
น้องหยังก่อครับ
น้องเหนือครับ
น้องเหนือโอ้เป็นแดนเซอร์บ่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นขึ้นเสิร์ฟนำหมอลำพร้อม
ขึ้นเป็นบางครั้งครับ
เป็นบางครั้ง
ครับ
หล่าเป็นคนจังหวัดใดครับ
คนจังหวัดแพร่ครับ
ฮะ
คนจังหวัดแพร่
เอ้าแพ้คือรู้จักหมอลำ
รู้จักครับ
แม่นบ่
รู้จักมาอยู่กรุงเทพครับ ตอนมาอยู่กรุงเทพรู้จัก
อ๋อเวลาหมอลำไป on tour จั่งซี้บ่ก็ไปเบิ่งบ่
ครับ
โอ้ยมักเลยบ่บัดนี้
ครับ
<laughs>
ชอบตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วหมอลำ
อ๋อแล้วมาอยู่หมอลำจักปีแล้วนี่เพิ่งสิมาคณะแรกบ่
เพิ่งอยู่ขวัญใจแฟนมาได้ สอง เดือน
อ๋อมาจากขวัญใจแฟนบ่นี่
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่บ่ครับ
ครับ
อ๋อโอเคสู้ๆครับโอ้สู้ๆน้องน้องเหนือครับน้องเหนือฝากพี่น้องแฟนคลับ
ครับ ขอบคุณครับ
เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้น้องพร้อมนะครับเพิ่งมาใหม่น้องย้ายมาจากขวัญใจแฟนนะครับฮอดพ้อบ่จักกี่งานดอกครับเห็นหน้าเห็นน้องขึ้นไปออกฉากพร้อมนะครับก็เลยสงสัยป่ะเราไปทางหลังจักหน่อยปึ๊บเอ๊ะมาพ้อกันอีกแล้วรายการใช่นะครับเบื้องหลังเบื้องหลัง
สามก้อนสิบเต้นเต้นปิวไปเอาเอาไอ้เต้นเอาอีสามไปน้ำแมวคือเบิ่งคือเบิ่งว่าหนักกว่าหนักก็เต้น
ชึบนี่ทางพุ่นสิเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับตอนนี้เตรียมของกันใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับพี่น้องครับลงของลงหยังแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็ติดตั้งอุปกรณ์ตอนนี้ส่วนติดตั้งอุปกรณ์บ่ยากนะครับเพราะว่าของเพิ่นแค่ไปเสียบปลั๊กเอาซื่อเนาะที่เหลือก็รอทำการแสดงมีเสียงแสดงแค่นั้นเองนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ฮอตมาอัปเดตหลังเวทีพี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้นะครับผมเป็นจั่งใดสถานการณ์แต่คือบ่มีความเสี่ยงบ่ส่ำใดก็ตามที่เห็นนะครับพี่น้องครับมืดแล้วแดดร่มลมตกแล้วสวัสดีครับผม